วัดหลวงพ่อโอภาสี จะเข้าได้สองทาง หนึ่ง คือเข้า ทาง วัดพุทธบูชา เลี้ยวซ้ายเข้ามาไม่ลึกมาก ก็จะเห็นทางเข้าวัดอยู่ทางซ้ายมือ หรืออีกช่องทาง ก็คือเข้าทางหน้าบางประกอบ เลี้ยวเข้ามา ตรงใต้ทางด่วนแล้ววิ่งตรงมาอย่างเดียวนะครับ วัดหลวงพ่อโอภาสี จะอยู่ ตั้งอยู่ตรงกลางสวนของเขตบางมดนะครับ เป็นพุทธศิลป์ที่ มีความเก่าแก่มากๆและสวย หลวงพ่อโอภาสีเป็นผู้มีญาณวิเศษ และเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด มีพุทธศิลป์คล้ายๆ พระปฐม เจดีย์นครปฐมนะครับผม ซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปีครับผม ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ บริเวณวัดเนี่ยจะค่อนข้างที่ จะมีการตกแต่ง กึ่ง วัดจีนส่วนหนึ่ง โดยจะมี องค์พญานาคและ องค์ มังกรนะครับผม ที่อยู่รอบบริเวณวัด เป็นวัดเก่าแก่ ซึ่งมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ แวะเวียนมาสักการะ อยู่เสมอๆ ผมนายทิดเธียร นักร้องและนักแต่งเพลงดังนักธุรกิจ ก็ค่อนข้างที่จะได้ไปวัดดังมาหลายที่ คนเราทุกคน ล้วนเกิดมาย่อมมีที่มาที่ไป แล้วเราเกิดมา จะทำความดีอะไรให้แก่ประเทศชาติ และวงการพระพุทธศาสนานะครับ เพื่อนๆเห็นไหมจะเป็นศิลปะ ของประเทศจีนนะครับปนมานะฮะอันนี้จะเป็นพระสังฆจาย แล้วก็จะมีองค์มังกรที่อยู่รอบเสานะครับ สวยมากๆ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาส ก็แวะเวียนมาสักการะได้นะครับ เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ผมบอกไว้เลย จะขอเรื่องหน้าที่การงานขอให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทองนะครับ หลวงพ่อโอภาสีผมได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ แต่ผม ค่อนข้างที่จะไม่ได้มา เพราะว่า บ้านผมจะมีสองหลัง สมัยก่อนผมจะอยู่ที่อ่อนนุชมาตลอด แล้วก็เรียนจนทำงาน ได้ยินแต่ชื่อท่านนะครับ แต่ไม่ได้มาสักการะสักที วันนี้ถือว่าเป็นบุญบารมีของผม อันยิ่งใหญ่ ที่ดลใจ ให้ได้มาสักการะ หลวงพ่อโอภาสีที่อยู่ใน ข้างในเจดีย์นี้นะครับผมจะมีอัฐิท่านนะครับ แล้วก็พระพุทธประวัตินะครับ โดยที่ ศพท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ เพื่อนๆลองแวะเวียนกันมานะครับ ขอเชิญทั่วประเทศเลยนะครับ ประเทศไทย ถ้ามีโอกาสได้มา เที่ยวในกรุงเทพนะครับ ยังไงก็ลองขับรถเข้ากันมาดู ไม่ใกล้ไม่ไกลครับเพื่อนๆ หลวงพ่อโอภาสีครับ เมื่อก่อนผมจะค่อนข้างที่จะเจอเหรียญท่านเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้แทบจะหาไม่ได้แล้ว <laughs> สวยมากๆนะครับ เมื่อกี้ผมคนก็จะแวะเวียนนั่นนะครับ จะแวะเวียนเดินเข้าไปใน เจดีย์นี้ตลอดนะครับ ไปไหว้พระบรมศพท่านนะครับผม ข้างในจะเป็นพระอัฐินะครับ ข้างในและมีภาพวาดที่สวยมาก ทั้งบานประตูนะครับ แต่ว่า สุภาพสตรีจะให้ ยืนไหว้อยู่ด้านหน้านะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเขตที่ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็สามารถ ยืนไหว้ทางด้านหน้าได้นะครับ และห้ามนำสัตว์เข้ามาในสถาน